สวัสดีนะคะสำหรับชาวธาตุดินทุกท่านด้วยนะพฤษภกันย์มังกรนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้นะของชาวมังกรจะเป็นเรื่องราวอะไรกันนะคะ Temperance มาเลย Temperance เนี่ยน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ พลังงานของความเป็นห้าเหรียญมานะคะ พลังงานของความเป็นเด็กถือเหรียญ หลายท่านน่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงในการช่องทางการทำมาหากินนะคะเปลี่ยนแปลงรูปแบบเพื่อที่จะหาทรัพย์หาเงินให้ได้มากขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ทำให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะอะไรก็ตามที่เราไม่กล้าทำเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเราจะได้เหมือน move on แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่เรากลัวมาโดยตลอดการทำตามความฝันการทำในสิ่งที่นะคะเราเราไม่เคยทำเราไม่กล้าทำเราไม่มั่นใจในตัวเองมันบ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ปัญหาเหล่านั้นนะคะสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจต่างๆนะชาวธาตุดินคนกำลังจะได้ปลดล็อกนะคะได้ไปทำในสิ่งที่เราปฏิเสธมาตลอดบางท่านเนี่ยมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาชัดเจนนะคะถูกเสนองานใหม่ถูกมอบงานใหม่ถูกให้ได้เหมือนกับว่าเสนอโปรโมทจะให้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนี่ยค่ะด้วยศักยภาพคุณวุฒินะคะความสามารถฝีมือของคุณมันก็ค่อนข้างที่จะนะคะได้ผ่านเกณฑ์แล้วแหละนะเขาก็อยากให้คุณได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปทำอย่างอื่นที่มันเหมาะสมหรือใครค้าขายนะคะมันบ่งบอกว่าในช่วงเวลาเนี้ยเราอาจจะทำในสิ่งสิ่งเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะไม่ได้แบบไปทำในสิ่งสิ่งใหม่ไม่ได้เปิด Delivery หรือว่านะขายก็มีแต่หน้าร้านไม่ได้ทำออนไลน์มันก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยกำลังจะได้แบบ move on เนาะไปทำในสิ่งที่มันมีความแปลกใหม่เพื่อที่จะต่อยอดในสิ่งเดิมให้มันดีขึ้นอืม มีพลังงานถึงความเป็นสี่ไม้เท้าด้วยนะสี่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จแน่นอนข่าวดีการประสบความสำเร็จสิ่งใดสิ่งใดเนี่ยที่ได้เริ่มต้นลงมือทำเนี่ยโชคชะตาฟ้าเข้าข้างทำให้คุณเนี่ยสมหวังดังปรารถนามีการได้เฉลิมฉลองนะคะมีเรื่องราวดีๆให้คุณได้รู้สึกว่าชื่นใจเกิดขึ้นนะใครกำลังรอคอยข่าวดีรอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยกำลังทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ซื้อบ้านนะคะนะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินหรือว่ากำลังกู้เงินเพื่อที่จะมารีโนเวทหรืออาจจะหมายถึงรอคอยเงินก้อนเงินเก็บเพื่อที่จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของนะคะงานมงคลการแต่งงานเนี่ยมันบ่งบอกถึงความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าชีวิตของชาวธาตุดินนะคะจะได้รับข่าวดีเรื่องงานมงคลเนาะใครนะคะที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ อยากจะก้าวไปสู่การสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่ด้วยกันแต่งงานกันมันบ่งบอกว่าในช่วงนี้แหละนะคะสามเดือนนี้จะมีข่าวดีมีงานมงคลมีงานแต่งงานงานมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ แต่พลังงานของคุณนะมันมีความอารมณ์ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะคะชาวธาตุดินอารมณ์แปรปรวนอารมณ์นะคะค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไรเนาะมันบางทีมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยไม่อยากจะทำอะไรเลยอยากจะนอนพักนะคะอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายช่วงนี้จะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะ แต่บางทีนะช่วงไหนเวลาที่เราจะขยันหรือเราแบบแสวงหาจะทำอะไรเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนะคะเต็มที่แต่มันไม่ได้มีความกระตือรือร้นแบบขยันเหมือนก่อนขยันเหมือนเดิมนะคะมันออกแนวอยากพักนะคะอยากพักอยากพักร้อนอยากใช้เวลาแบบราบเรียบใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่ค่อยได้ดิ้นรนอะไรเท่าไหร่นะคะช่วงนี้นะช่วงเวลาที่อันไหนที่มันเป็นปัญหา แล้วมันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะโอเคปัญหาที่เราไม่สามารถจะอดทนได้มันก็บ่งบอกว่าช่วงนี้อัศวินดาบก็คือคุณพร้อมที่จะ ระเบิดความรู้สึกออกมาเนาะพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเคลียร์อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจหรือคุณไม่สามารถที่จะอดทนเก็บกับสิ่งสิ่งนี้ไว้ได้แล้วก็พร้อมที่จะระเบิดความรู้สึกคือบ่นทันทีเลยนะคะเออช่วงนี้ก็อารมณ์นะคะช่วงไหนที่เราเซ็งๆเนี่ยเราก็จะของขึ้นง่ายนิดนึงนะชาวธาตุดินนะคะอารมณ์แบบอารมณ์อารมณ์หงุดหงิดง่ายอืมนะคะ มีพลังงานของความเป็นหกถ้วยสามเดือนนี้ยังไงจะต้องได้เจอกับมิตรภาพเก่าๆนะคะเพื่อนเก่าลูกน้องเก่าบริวารเก่ามิตรภาพเก่าหุ้นส่วนเก่านะคะลูกค้ารายเก่าๆเนี่ยก็จะกลับมาเนาะ หรือว่าคนที่เราเคยอาจจะมีปัญหากันในอดีตนะคะมีความไม่เข้าใจกันนะคะมีเคยงอนกันเคยทะเลาะกันนะคะก็มีเกณฑ์ว่าเราจะได้พบเจอกันเราจะได้เหมือนเจอกันเราจะได้เห็นกันนะคะเราจะได้กลับมานะคะได้ปรับความเข้าใจกันเนาะแต่ก็คงจะไม่ได้กลับมาเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้ปลดล็อกอือฮึใครที่เคยบล็อกคุณไปนะคะก็มีแนวโน้มว่าเขาจะปลดบล็อกคุณนะใช่สเตรสเหนื่อยๆนิดนึงนะชาวธาตุดินมีเรื่องยากๆให้ต้องได้จัดการนะคะงานที่ได้ทำสิ่งที่ได้ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางทีเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นและเราก็นะคะไม่ได้เปิดใจที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าเออมันมันถึงเวลามันถึงจุดเปลี่ยนมันถึงช่วงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยเพื่อความก้าวหน้าเพื่อโอกาสที่มันจะเข้ามามันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงของการศึกษาการเรียนรู้การลองผิดลองถูกเนาะก็ยากนิดนึงนะคะสิ่งที่ต้องได้ทำเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับคุณหรือว่าเราเราไม่เคยทำสิ่งสิ่งนี้มาก่อน นะคะ เราหลีกหนีอ่ะ อืม บางท่านได้ ทำหน้าที่ที่นะคะ อยู่ในระดับหัวหน้างาน ผู้จัดการนะคะ เป็นเจ้าของกิจการได้ออกมาทำอะไรที่เป็นกิจลักษณะเป็นของตัวเองประมาณนี้เนาะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าจริงๆไม่ได้คิดที่อยากจะมาอยู่จุดๆนี้ ไม่ได้อยากจะมาทำตรงนี้เนาะ แต่ด้วยนะคะ บทบาทหน้าที่ภาระภารกิจต่างๆเนี่ยมันมันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้มาทำ หรือบางท่านเนี่ยค่ะก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจครอบครัวที่พร้อมนะคะ จะส่งต่อให้กับคุณ คุณพยายามที่จะหลีกหนีมาตลอดเนาะ ชาวธาตุดินแต่มันคงถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ พฤษภกันย์มังกรที่คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ นะคะ ก็คงจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ กลับมาต่อยอด กลับมาทำในสิ่งที่เราถูกมอบหมายอ่ะให้มันดีที่สุดนะคะ เพราะพลังงานแห่งความสำเร็จเนี่ย ยังไงมันก็เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณอยู่แล้วนะ มีพลังงานของความเป็นราชาไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้าเนี่ยคือการที่คุณจะมีบทบาทภาวะของการเป็นผู้นำ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะต้องคอยบริหารจัดการต่างๆ ต้องใช้ความรู้สึก ต้องใช้ความยาก ต้องใช้เหมือนจิตวิทยาด้วยเนาะ บางท่านก็อาจจะต้องได้ร่วมงานกับคนที่เขาก็เก่งๆอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเราไปสานต่อหน้าที่ในสิ่งที่คนที่เก่งเขาเคยทำมา เราก็ต้องใช้นะคะ ไหวพริบ ใช้ความรู้สึกในการเหมือนกับว่าปรับตัวให้มันเป็นบรรยากาศที่เราต้อง เราต้องทำให้ได้ดีที่สุดอะ มันมีความกดดันอยู่นะ เอาจริงๆแล้วนะ ชาวธาตุดินค่ะ แต่ด้วยโอกาสค่ะ ด้วยโอกาส ด้วยจังหวะ ด้วยความเหมาะสม คงไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปมากกว่าคุณแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี บางท่านเนี่ย ลูกน้องบริวาร เราอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่อายุมาก มีประสบการณ์มากกว่านะคะ เขาทำงานมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว หรือนะคะ ได้ทำงานกับรุ่นพี่ รุ่นพ่อ รุ่นคนที่แบบ อ่า เขาอายุมากกว่าคุณเนาะ เป็นการร่วมงานกับคนต่างวัย บางทีเราต้องใช้เนี่ยค่ะ ใช้ใจนิดนึงอ่ะ อืม ใช้ความรู้สึกนะคะ ใช้การเอาอกเอาใจนิดนึง ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าค่ะ สามถ้วยเนี่ย สามถ้วยเราจะ มีความ สมหวังอ่ะ มัน มันก็ได้ดั่งใจอยู่เนาะ มันก็เป็นไปดั่งใจเราหวังอยู่นะคะ ทุกอย่างก็ยังถือว่านะ เป็นไปในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ช่วงนี้ถ้ากำลังเหมือนกับว่ามีเรื่องของงานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานบุญงานแต่ง เรามีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานมงคลเกิดขึ้นหรือนะคะ ใครในครอบครัวคุณหรือเป็นเพื่อนคุณใครก็ตามนะคะ ที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จเรียนจบหรือทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จมาเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้แสดงความยินดีให้กับผู้คนเหล่านั้นนะคะ หรือใครที่คุณกำลังรอคอยนะ กำลังรอคอยข่าวดี กำลังรอคอยความสมหวังเรื่องใดเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ราชาดาบค่ะ ราชาดาบช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างมี มีหลักเกณฑ์กับการใช้ชีวิตเนาะมีหลักเกณฑ์มีหลักการมีความซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างเป็นทางการมากๆนะคะในการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะค่อนข้างมีความอดทนอืมมันยากอะค่ะแต่ว่าพลังงานของชาวธาตุดินเนี่ยมีความมุมานะมีความอดทนมีความเหมือนทะเยอทะยานนะคะเราก็มีความรับผิดชอบสูงมากๆใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรบริวารนะหรือว่าการทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะการ สร้าง รากฐานเพื่อให้ครอบครัวมันมีความมั่นคงเนี่ยบ่งบอกว่ากำลังจะประสบความสำเร็จและได้รับข่าวดีนั้นเกิดขึ้นนะคะ นะนะใครที่รอคอยการมีลูกเนี่ยหรือมีลูกมีหลานนะคะจะสมหวังนะแล้วก็รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของ การตัดสินคดีความนะคะก็จะได้รับความโชคดีได้ข่าวดีนั้นเกิดขึ้นด้วยหรือรอคอยความชัดเจนอะไรอยู่เนี่ยนะคะรอคอยคนรักอยู่ไหมที่อยากที่จะให้เขาทำอะไรให้มันเป็นกิจจลักษณะการแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายประเพณีนะคะการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างครอบครัวร่วมกันให้มันมีความมั่นคงนะคะให้มันสมกับที่คุณเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็ตั้งใจที่จะเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตมันก็กำลังจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ในช่วงสามเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณแน่ๆแหละเกี่ยวกับเรื่องของนะคะความมั่นคงในความเป็นครอบครัวความมั่นคงในสิ่งที่คุณกำลังทำหน้าที่การงานกำลังจะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะการสอบการเลื่อนขั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการบรรจุใครกำลังรอคอยการเดินทางไปทำงานต่างประเทศการสอบเพื่อเดินทางไปทำงานต่างประเทศกำลังจะได้รับข่าวดีนะบางทีเราอยู่ที่เดิมมานานเนาะอยู่จุดเดิมมานานเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอยากที่จะขยับขยายก็บ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะที่คุณเนี่ยจะเห็นลู่ทางสำหรับการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายการโยกย้ายให้ชีวิตตัวเองมันมีความก้าวหน้ามีการเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวธาตุดินค่ะมีพลังงานของการเป็นนักสู้ขึ้นมา คุณพร้อมที่จะสู้เพื่อเส้นทางแห่งความสำเร็จเพื่อการที่คุณนั้นต้องการที่จะได้รับชัยชนะอะไรก็ตามนะคะที่คุณต้องการนะภาพในจินตนาการสำหรับความมั่นคงต่างๆเนี่ยคุณมีมีแรงฮึดอะที่จะสู้มันนะคุณกลับมามีแรงสู้นะ สู้เนี่ยมันก็ไม่ได้สู้แบบว่าหลับหูหลับตาสู้นะคะแต่ว่าคุณสู้ด้วย อ่าความมีสมาธิมีหลักการมีแผนการมีความนะคะการวางแผนความรอบคอบการสู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่ได้มี ความมุ่งมั่นแบบว่าทะเยอทะยานมากๆขนาดนั้นนะคะ มีพลังงานของการที่คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นอิสระเนาะ บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงาน ได้ไปทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน เห็นอะไรใหม่ๆ เหมือนโลกกว้างขึ้นนะคะ มีโลกใบใหม่เกิดขึ้น หรือใครที่อาจจะบล็อกกันกับครอบครัวมานานนะคะ ไม่ได้คุยกับแฟนเก่า คือไม่ได้ติดต่อกับใครมานานๆเนี่ย มีเกณฑ์นะคะ ที่เราจะได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารประสานงานนะคะ กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งเกิดขึ้นนะ มันมีพลังงานของการที่คุณก็จะเงียบมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เรากำลังเหมือนพิสูจน์ตัวเองอะค่ะ ว่าเราจะทำอะไรก็จะไม่ค่อยบอกใครเนาะ บางท่านเนี่ย ใครที่กำลังเหมือนวางแผนเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือการจะไปสอบอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่ง หรือกำลังเดิน เรื่องที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ย ก็จะไม่ค่อยบอกใครนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครรับรู้ อยากให้คนเห็นและยินดีกับวันที่คุณประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เวลาคุณจะทำอะไรคุณจะค่อนข้างเหมือนมีสมาธิอยู่กับตัวเอง ซุ่มทำแบบเงียบๆนะคะ หรือบางท่านนะ ความฝันเก่าที่คุณเคยมี แต่คุณอาจจะพับฝันนั้นเก็บเอาไว้ด้วยบทบาทจังหวะต่างๆ มันอาจจะยังไม่ได้นะคะ สนับสนุนส่งเสริมคุณมาในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุดินคุณก็มีแนวโน้มนะว่าคุณจะได้ไปเอาความฝันเก่าๆที่คุณเคยมีที่คุณเคยทำเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาต่อยอดกลับมาทำใหม่ แต่เป็นการทำแบบซุ่มเงียบทำแบบค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยคะกลับมามีความตั้งใจทำในสิ่งที่มันเคยเป็นฝันของเรานะคะ ให้มันกลับมามีความโดดเด่นอีกครั้งนะ หรือนะคะบ่งบอกถึงบางท่านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปทำกิจการครอบครัว กลับไปทำสิ่งที่เราเคยเรียนมา เคยมีความรู้ เคยมีประสบการณ์ เคยมีความจำในสิ่งสิ่งนั้นมานะคะ เคยเชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นมา แต่ว่าอาจจะด้วยไม่อยากทำหรือใดๆก็ตาม เราก็เลยพยายามเหมือนหนี แต่ว่าด้วยนะดวงชะตามันคงจะหนีไม่พ้นนะคะ ก็จะต้องได้กลับไปทำมันอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งใครที่นะคะ พยายามหนีจากความรัก สักครั้งหนึ่งหรือสักคนหนึ่งมานานเนี่ย เหมือนเราหนีไม่พ้นน่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณก็ยังจำเป็นที่จะต้องได้วนกลับไปเจอเขาอยู่นะคะ กลับมาได้เจอกัน กลับมาเป็นมิตรภาพกัน กลับมาเป็นเพื่อนกัน กลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กันอีกครั้งนะคะ ใครที่เคยอกหักเสียใจมานานๆกับความรักนะคะ จนบางทีมันเฮิร์ตเนาะ มันเฮิร์ต มันฟุ้งซ่านมันรู้สึกว่ากลัวแล้วก็กังวลหรือมีความเศร้าหมองใดๆก็ตามนะคะ มันบ่งบอกว่าคุณจะได้หลุดพ้นแล้วแหละ อืม และใครที่เคยทำให้คุณเสียใจ ใครที่เคยเข้าใจกันผิดนะคะ ก็มีโอกาสที่เราจะได้เหมือนกลับมาแบบปรับความเข้าใจกันนะคะ ตัวคุณเองช่วงนี้จะค่อนข้างนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งด้วยนะ ชาวธาตุดินเราก็จะรู้สึกว่าเออเราอยากที่อยากได้อยากมีมากขึ้นนะคะ เราจะเก็บตัวมากขึ้น ถ้าใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเราจะต้องเสียทรัพย์เนี่ย คุณจะเลือกที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองนะ รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคมเท่าไหร่ เนื่องจากอยากจะเก็บเงิน เพราะว่าถ้าเข้าสังคมคุณเหมือนคุณรู้ตัวค่ะว่าคุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจใหญ่ คุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าให้โดยเฉพาะกับผู้คนเนี่ย เราใจดีกับคนมาเยอะแล้วอะ อืม แล้วเรารู้สึกว่าเราถูกทำร้ายมาตลอดนะคะ หรือใครที่แบบให้ใครหยิบยืมเงินเนาะ บางทีเขาอาจจะไม่แคร์คุณนะคะ ไม่ได้เหมือนกับว่าใส่ใจคุณมากพอ ไม่ได้รับผิดชอบ บางทีมันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าทำบุญกับใคร ทำคุณกับใครมันไม่เคยขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะ ชาวธาตุดินคุณก็จะเน้นอยู่เงียบๆของคุณคนเดียวเนี่ยแหละ จนบางทีนะคะ ก็มักจะมีคนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนคุณหยิ่งบ้างแหละ คุณไม่คบใครบ้างแหละนะคะ กับความเงียบของคุณเนี่ยนะ บางทีเราช่วยมาตลอดอะค่ะ ชาวธาตุดินพอคุณไม่ช่วยครั้งเดียวหรือคนเงียบครั้งเดียวนะ ก็อาจจะส่งผลให้คนมองว่าคุณเนี่ยอิกนอหยิ่งนะ ไม่มีน้ำใจนะ แต่หารู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณช่วยจนคุณรู้สึกว่าคุณเฮิร์ตอะ คุณอกหักมากๆกับการช่วยคนกับการทำบุญกับคนนะคะ มาช่วงเนี้ยฉันขอแบบทำเพื่อตัวเองโฟกัสสำหรับการร่ำรวยการมีเงินนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัว การสร้างความสำเร็จ การต่อสู้เพื่อชีวิตตัวเอง ช่วงนี้จะกลับมารักตัวเองมากขึ้น ทำเพื่อตัวเอง บางทีกินอะไรอร่อยอร่อยก็คือไปแอบกินคนเดียวเนาะ ไม่ไปแบ่งใคร เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราแบ่งใคร เรามีน้ำใจกับใคร เราอาจจะเหมือนกับเรา เรามีความสุขอะที่เราได้เห็นคนอื่น แต่บางทีเราลืมตัวเอง เราหลงลืมตัวเอง เราลืมเมตตาตัวเองอะนะคะ ชาวธาตุดิน ก็เลยช่วงเนี้ยนะคงเป็นช่วงสามเดือนนี้แหละ ให้กำลังใจกับให้กำไรชีวิตตัวเองนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรเนาะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็ช่วงเนี้ยเป็น เป็นช่วงของการเติมกำไรให้กับชีวิตตัวเองนะ ช่วงนี้ก็จะช้อปปิ้งเพลินเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ตัวเองนะคะ ก็ถือว่ารักตัวเองค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ชาวธาตุดินนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงขอบพระคุณจริงๆนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัว เพื่อที่จะเจาะลึกและให้มีความละเอียดแม่นยำมากกว่าเนี่ยก็ติดตามกันมาได้นะคะ จะทิ้ง Line แอดเอาไว้ให้นะคะ แอด Hytarott มีแอดด้วยนะ หรือว่ากดลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะ Line Facebook Instagram นะคะ อัปเดตทุกวันเลยขยันอัปเดตมากๆ มาติดตามให้กำลังใจไฮหน่อยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ